เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านกับผมนายวรสิทธิ์พุทธจีบในอำเภอภูเขียว
กับผมนายวัฒนาคงนาวังสาธารณสุขอำเภอภูเขียว
ดิฉันนางมาลีพิชยานุพงศ์พัฒนาการอำเภอภูเขียว
กระผมนายเศรษฐศิริชาลีวันท้องถิ่นอำเภอภูเขียว
อำเภอภูเขียวเป็นอำเภอขนาดใหญ่มี สิบเอ็ด ตำบล หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หมู่บ้าน ประชากรกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คน เป็นพื้นที่เสี่ยงด้านยาเสพติด เนื่องจากมีถนนสาย สองศูนย์หนึ่ง เชื่อมภาคอีสานตอนบนนะ ส่งผลให้การค้าและการจับกุมยาเสพติดเพิ่มขึ้นทุกปี โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชนที่มีความเสี่ยง อำเภอภูเขียวจึงน้อมนำพระปณิธาน ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน To be Number One ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ประกาศเป็นนโยบายและมอบหมายให้หน่วยงานราชการชุมชนสถานศึกษา และสถานประกอบการทุกแห่งจัดตั้งชมรม To be Number One มีวิสัยทัศน์คือภูเขียวเมืองคนดี เมือง To be Number One สู่อำเภอต้นแบบระดับยอดเพชรในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ เป้าหมายเพื่อให้เด็กและเยาวชน เก่งดีมีสุข เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด พันธกิจ รณรงค์ปลูกจิตสำนึกและสร้างกระแส To be Number One สร้างภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจ และพัฒนาศักยภาพเยาวชน ผ่านกลไกชมรมและศูนย์เพื่อนใจ บันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับทุกหน่วยงาน กำกับติดตามในที่ประชุมหัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน พร้อมประชุมเครือข่ายนิเทศงาน และรายงานจังหวัดทุกเดือน แต่งตั้งคณะกรรมการทุกระดับ โดยกำหนดบทบาทหน้าที่ด้านอำนวยการ ด้านปฏิบัติการ และด้านติดตามประเมินผล เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการอย่างเป็นระบบ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีแผนการดำเนินงานระยะสั้น หนึ่ง ปี และระยะยาว ห้า ปี ภายใต้ สาม ยุทธศาสตร์หลักของโครงการดังนี้ หนึ่ง การรณรงค์โดยการใช้สื่อและกิจกรรมเพื่อสร้างกระแสหลากหลายรูปแบบ ได้แก่ มหกรรมรวมพล To Be Number One Run for Life ชิงถ้วยพระราชทาน To Be Number One on Tour To Be Number One Junior ประกวด To Be Number One Idol และ Cover Dance Run for Unity To Be Walking Street ผูกเสี่ยวแน่นแฟ้นสายแนน To Be โบกธงแห่งความดี To Be Number One รณรงค์สวมเสื้อ To Be ทุกวันพฤหัสบดี เผยแพร่กิจกรรมผ่านสื่อสังคมออนไลน์ สอง การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและปัญหาอื่นให้กับสมาชิกได้แก่ จัดตั้งชมรม To Be Number One ทุก setting จัดตั้งและพัฒนาศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่น Teen Space อบรมแกนนำ To Be Smart Leader To Be Music Therapy To Be Healthy Hero คนรุ่นใหม่ห่างไกลบุหรี่ไฟฟ้า To Be ตลาดนัดปันสุข ยุวชน To Be จิตอาสาทำความดีเพื่อแผ่นดิน เวทีคนกล้าใครติดยายกมือขึ้น สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่าย จัดตั้งชมรม To Be Number One ในชุมชน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ชมรม สถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สามสิบ ชมรม อาชีวศึกษา หนึ่ง ชมรม โรงเรียนพระปริยัติธรรม หนึ่ง ชมรม สถานประกอบการ สอง ชมรม เรือนจำ หนึ่ง ชมรม สำนักงานความประพฤติ หนึ่ง ชมรม จัดตั้งศูนย์เพื่อนใจในสถานศึกษา สามสิบ แห่ง ชุมชน สอง แห่ง เรือนจำ หนึ่ง แห่ง สำนักงานคุมประพฤติ หนึ่ง แห่ง สถานประกอบการ สอง แห่ง
สนับสนุนการจัดกิจกรรมของชมรมในอำเภอได้แก่ สนับสนุนบุคลากร คัดกรองและบำบัดผู้เสพตามโครงการใครติดยายกมือขึ้น สนับสนุนงบประมาณปีละ สามแสน บาท ส่งสมาชิกเข้าแข่งขันแดนซ์ไซและไอดอลระดับจังหวัด สี่สิบ คน เข้าค่าย To Be Number One Camp ระดับประเทศ สี่สิบ คน จัดค่ายบำบัดยาเสพติดนิวแมน สี่ ครั้ง บำบัดระยะยาว สี่ เดือน ที่ค่ายนพค ห้าสิบห้า จำนวน ห้า คน ส่งคณะกรรมการประชุมเครือข่ายระดับประเทศ ห้า คน เป็นสมาชิกและสั่งซื้อนิตยสารเป็นประจำทุกปี สี่ พัฒนาศักยภาพสมาชิกและชมรม โดยจัดอบรมแกนนำ To be Smart Leader ผ่านค่าย To be Number One Camp สามร้อย คน จัดสัมมนาเครือข่าย พชอ Buddy To be Number One ระดับจังหวัด สี่ ครั้ง ห้า จัดประกวดชมรมระดับอำเภอ เพื่อคัดเลือกสู่การประกวดระดับจังหวัดปีละหนึ่งครั้ง หก จัดประชุมเครือข่ายชมรมในอำเภอ สี่ ครั้ง มีผู้เข้าร่วมประชุม สองร้อย คน เจ็ด ดำเนินการตามโครงการใครติดยายกมือขึ้น ดังนี้ คัดกรองเยาวชนกลุ่มเป้าหมายในสถานศึกษา ชุมชน และสถานประกอบการ สามพัน คน ส่งต่อผู้เสพเข้าระบบบำบัดสมัครใจ สองร้อยสี่สิบ คน จัดค่ายนิวแมน บำบัดฟื้นฟูกลับสู่ชุมชน สี่ ครั้ง สองร้อย คน ติดตามผู้ผ่านการบำบัดผ่านกิจกรรมฝึกอาชีพ จิตอาสา และศูนย์เพื่อนใจทุกเดือน ประเมินผลรายไตรมาสไม่พบผู้เสพซ้ำ และรายงานในระบบปสต จัดตั้งกองทุน To Be Number One อำเภอภูเขียว ได้รับงบประมาณจากการจัดวิ่งมินิมาราธอน จำหน่ายเสื้อที่ระลึก และหน่วยงานต่างๆ มีเงินทุนหมุนเวียน หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อปี จัดทำระบบฐานข้อมูลออนไลน์ ผ่าน Google Platform เชื่อมต่อการรายงานผ่านกลุ่มไลน์ ทำให้เครือข่ายเข้าถึงและติดตามข้อมูลได้ทันที สนองนโยบายจังหวัด เข้าร่วมกิจกรรมทุกครั้ง ประชาสัมพันธ์ และรายงานผลทุกเดือน จัดตั้งศูนย์ประสานงาน To Be Number One ที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สิบสาม แห่ง เป็นศูนย์กลางข้อมูลและประสานเครือข่ายทุกระดับ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการระดับอำเภอและตำบล ครบทุกภาคส่วน กำกับติดตาม ประเมินผล การดำเนินงานโครงการเดือนละหนึ่งครั้ง
ผลการดำเนินงานทุกชมรมรายงานผลผ่าน Google Form อำเภอจัดทำ fact sheet เผยแพร่ทาง Facebook ไลน์ และหนังสือราชการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการครบ ยี่สิบสี่ กิจกรรม ทันเวลาและบรรลุเป้าหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันมีสมาชิกสามัญ สองหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบแปด คน จากเป้าหมายทั้งหมด สองหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบสาม คน คิดเป็น เก้าสิบห้าจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จัดตั้งชมรม To be Number One หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ชมรม ครบทุกประเภท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จัดตั้งศูนย์เพื่อนใจในสถานศึกษา สามสิบเอ็ด แห่ง ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีชมรมกลุ่มต้นแบบเข้าประกวดระดับประเทศ ห้า ชมรมได้แก่โรงเรียนเพชรวิทยาคาร ทองระดับหนึ่ง สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดชัยภูมิสาขาภูเขียว เงินระดับสอง ชุมชนบ้านโนนสาวเอ เงินระดับสอง ชุมชนบ้านกุดยม ระดับดีเด่น เรือนจำภูเขียว ระดับดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีชมรมเข้าประกวดระดับภาค สอง ชมรมได้แก่ โรงเรียนภูเขียว และสถานประกอบการภูเขียวรุ่งเรืองขนส่ง มีแกนนำผ่านการอบรมพัฒนาศักยภาพ สามร้อย คน ศึกษาดูงานในจังหวัดร่วม เอ็ม โอ ยู ชุมชนและอำเภอ สิบหก ครั้ง สามสิบหก ชมรม มีชมรมต่างจังหวัดมาศึกษาดูงาน เจ็ด ครั้ง มีสมาชิกในโครงการใครติดยายกมือขึ้น สองร้อยสี่สิบ คน บำบัดด้วย แมทริกโปรแกรม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน และ ซี บี ที เอ็กซ์ หกสิบสาม คน ติดตามช่วยเหลือครบ สี่ ครั้ง Retention Rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องนิวัฒน์เป็นตัวอย่างสมาชิกที่พลิกชีวิตจากผู้ต้องขังสู่นักร้องอาชีพและได้รับโอกาสทางการศึกษา สมาชิกและเครือข่ายได้รับรางวัลระดับประเทศบุคลากรดีเด่น To be Number One หนึ่งคน รางวัลข้าราชการชุดทองคำสองคน ระดับเขตสุขภาพที่ เก้า อสมดีเด่น สาขาการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สองคน ระดับจังหวัดข้าราชการพลเรือนดีเด่น หนึ่งคน บุคลากรดีเด่น To be Number One สิบ คน ระดับอำเภอบุคลากรดีเด่น To be Number One ห้าสิบเก้า คน น้องธรรมรักษ์โรงเรียนภูเขียวได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทาน สมาชิกสร้างชื่อเสียงให้อำเภอนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทย สาม คน นักวิ่งทีมชาติไทย หนึ่ง คน ผลงานศูนย์เพื่อนใจช่วยลดปัญหาโรคซึมเศร้าและการฆ่าตัวตายในวัยรุ่นลดลง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีชมรมในจังหวัดและต่างจังหวัดมาศึกษาดูงาน เจ็ด อำเภอ จากอำเภอเนินสง่า อำเภอจตุรัส อำเภอบ้านแท่น อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู อำเภอสิงหานคร จังหวัดสงขลา อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น มีอำเภอเครือข่ายเป็นกลุ่มดีเด่นระดับประเทศ สอง อำเภอ ได้แก่ อำเภอเกษตร อำเภอเมืองชัยภูมิ เข้าประกวดกลุ่มดีเด่นระดับภาค สอง อำเภอ ได้แก่ อำเภอบ้านแท่น และอำเภอเนินสง่า ความต่อเนื่องอำเภอภูเขียวประกวดกลุ่มดีเด่นระดับภาค สี่ ปี และระดับประเทศ สาม ปี ส่งชมรมประกวดครบทุกประเภท แปด ชมรมต่อเนื่อง เจ็ด ปี เป็นอำเภอเดียวของจังหวัดชัยภูมิ
ผลสำเร็จของโครงการ To be Number One ทำให้สถานการณ์ยาเสพติดในอำเภอภูเขียวมีแนวโน้มลดลง การจับกุมลดลง เจ็ดจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ผู้ต้องขังลดลง เจ็ดสิบแปดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผู้บำบัดลดลง หนึ่งจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้เยาวชนเป็นคนเก่งดีมีความสุข และพร้อมเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป To be Number One อำเภอภูเขียว มุ่งมั่นสืบสานพระปณิธาน เพื่อเยาวชน ชุมชน และสังคม เกิดภูมิคุ้มกันเป็นหนึ่ง โดยไม่พึ่งยาเสพติด อำเภอภูเขียว พร้อมแล้วที่จะเป็นต้นแบบระดับเงิน ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ภูเขียว
ขอบคุณครับ.